สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Brightboon Channel วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ จะพาทุกท่านไปชมกับหนึ่งในวัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของเมืองไทย นั่นก็คือวัดแม่ย่าซอม จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นพระพิฆเนศสิบหกกรปางปราบมาร ซึ่งเป็นตัวแทนในการไหว้ขอพรเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จผลในการทำงานและโชคลาภต่างๆ อ่า ตรงนี้มีห้องให้เดินเข้าไปด้วยครับ ไปชมกันครับ ก็ในนี้นะครับ จะมีพระพิฆเนศอวตารปางต่างๆ แต่ละปางก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่น ปางที่สองให้คุณประโยชน์ในกิจการงาน ปางที่สิบเอ็ดเป็นปางปกป้องคุ้มครอง ปางที่สิบสองเป็นปางครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ปางที่หกเป็นปางแห่งการบุกเบิกเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นต้นนะครับ ถัดมาด้านนี้เราจะเจอกับพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ซึ่งความเชื่อในการไหว้พระราหูคือจะช่วยขจัดปัดเป่าให้พ้นทุกโศกโรคภัยต่างๆนะครับ ใกล้ๆกันก็จะมีฆ้องขนาดยักษ์อยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นพญานาคสิบเศียรลำตัวสีเขียว การบูชาพญานาคเขาบอกว่าให้กราบตรงมณีนาคาตรงนี้นะครับ รูปบนมณีนาคาสามครั้งแล้วก็อธิษฐานจิตครับ เดินมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพญานาคอีกตระกูลหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือสีของลำตัว ตระกูลนี้เป็นสีม่วง อีกสองด้านก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีทองครับ ถ้าเราเดินลอดผ่านพญานาคเหล่านี้เข้าไป จะเข้าไปเจอกับระฆังขนาดใหญ่อยู่บริเวณใจกลาง รอบๆจะมีระฆังขนาดเล็กที่เป็นระฆังบริวารอยู่ ความเชื่อในเรื่องการตีระฆังอันนี้จะช่วยในเรื่องชื่อเสียงโด่งดังและก็มีบริวารที่ดีครับ ก่อนจะไปที่วิหารแม่ย่าซอม ผมขอพาไปดูด้านหลังวัดก่อนครับ เลี้ยวขวากันตรงนี้ จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากมาย อย่างเช่น พระศรีวลีมหาลาภพระสังกัจจายครับ ซึ่งทางเจ้าอาวาสพระอาจารย์นำชัยได้สร้างไว้ เดิมทีท่านตั้งใจสร้างไว้ตรงตำแหน่งองค์พระพิฆเนศ แต่ในนิมิตของท่านเนี่ยมีแม่ย่าซอมมาบอกให้สร้างองค์เทพอื่นๆมาสนับสนุนก่อน เราจึงได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่ในวัดแห่งนี้ครับ อ่ะวกกลับมาด้านซ้ายหลังสุดของวัด ตรงนี้ก็จะมีให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแด่ท้าวเวสสุวรรณครับ มาเราย้อนกลับทางเดินไปสำรวจวัดนี้กันต่อครับ พื้นที่วัดค่อนข้างสะอาด ปลอดโปร่งและร่มรื่นครับ ตรงจุดเดิมที่ใกล้ๆตำแหน่งของพญานาค จะมีให้ไหว้บูชาแม่พระสูตร ซึ่งเป็นเทพแห่งโชคลาภครับ
โสยถาปณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีสะ
และตรงนี้ก็เป็นวิหารของแม่ย่าซอมองค์จำลองสำหรับให้คนมากราบไหว้บูชา ตามความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาคือ แม่ย่าซอมเป็นเจ้าหญิงเขมรที่ย้ายมาที่คลองหาดตั้งแต่สมัยก่อน มีคนเคยเห็นท่านนุ่งขาวห่มขาวทั้งชุด บุคลิกยิ้มแย้มเห็นท่านมาเข้าฝันต่างๆมากมาย มีผู้คนเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ในแง่มุมต่างๆ ตัวอย่างเช่น ช่วยให้รอดพ้นคดีความ ช่วยเรื่องกิจการงาน การค้าขาย โชคลาภ หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นครับ เข้ามาด้านหลังห้องข้างในสุดนะครับ อันนี้จะเป็นแม่ย่าซอม องค์จริงที่พระอาจารย์นำชัยเจ้าอาวาสวัดได้นิมิตและสร้างไว้ครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครสนใจก็แวะมากันได้นะครับ ที่นี่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว วัดแม่ย่าซอม วัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของเมืองไทย คลิปต่อไป Brightboon Channel จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ